การปลดสับเบรกเกอร์สถานีลพบุรี1ขั้นตอนที่ 1 บิดสวิตช์ control สวิตช์ local remote มาที่ตำแหน่ง local ถ้าเราจะ ปฏิบัติงานเอง จากนั้น บิด สวิตช์ มาที่ตำแหน่ง Open จากนั้นกดลง แล้วบิดมาที่ตำแหน่ง Control Open แล้วถ้าเราจะต้องการ close เบรกเกอร์จาก ตำแหน่ง Open ให้บิดมาที่ตำแหน่ง close จากนั้น กดลง แล้วบิดมาที่ ตำแหน่ง Control Close พอปฏิบัติงานแล้วเสร็จ บิดสวิตช์ Control สวิตช์ Local Remote มาที่รีโมทดังเดิม